ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นช่วงเช้าของวันนี้ครับ Official เป็นที่เรียบร้อยเลยครับสำหรับทางด้านโปลิศเทโรเอฟซีครับทีมในศึกลิเวอร์ลีกเปิดตัวทางด้านสินทวีชัย หทัยรัตนกุลอดีตผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยเข้ามาร่วมทัพในช่วงเลกที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยเลยครับอย่างไรก็ตามครับมือกาววัย 39 ปีครับเพิ่งแยกทางกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก 2 ก่อนจะย้ายกลับมาโลดเล่นบนลีกสูงสุดอีกครั้งกับมังกรน้ำเงินโดยจะใส่หมายเลขเสื้อหมายเลข 22 ให้กับมังกรน้ำเงินเลยครับและสำหรับทางด้านสินทวีชัย หทัยรัตนกุลครับผ่านประสบการณ์เฝ้าเสาอย่างโชคโชนทั้งในลีกอินโดนีเซียกับทางด้านเบอร์ซิฟบังบุงและในไทยไม่ว่าจะเป็นพนักงานยาสูบชลบุรี FC สุพรรณบุรี FC และเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับรวมทั้งยังติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปถึง 79 นัดด้วยกันเลยครับสำหรับทางด้านเจ้าตีสินทวีชัย หทัยรัตนกุลเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยครับทางด้านเดอะบิทครับได้หนึ่งนายทวันเด็กสร้างของทีมกลับคืนสู่ BG Stadium อีกครั้งหลังทางด้านชัยชัยบุพรหมได้รับอาการบาดเจ็บหนักเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับได้ประกาศคว้าตัวทางด้านฟาฮัด บิลังโลนครับผู้รักษาประตูเชียงใหม่ FC เข้ามาร่วมทีมอีกครั้งเพื่อลุยศึกลิเวอร์ลีก 2021 ในช่วงเลกที่ 2 เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับเดอะบิทครับต้องพบกับข่าวร้ายครับเมื่อทางด้านเจ้าบอยชัยชัยบุพรหมในด่านมือหนึ่งของทีมได้รับอาการบาดเจ็บหนักถึงขั้นเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกขาดครับระหว่างรับใช้ทีมชาติไทยในศึกของทางด้าน AFF ซูซูกิครับ 2020 ทำให้ต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย 6-8 เดือนด้วยกันเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับจะเหลือผู้รักษาประตูให้ใช้งานในทีมชุดใหญ่แค่ 2 คนเท่านั้นได้แก่ทางด้านประสิทธิ์พดุงโชคที่เพิ่งดึงตัวมาจากทางด้านโปลิศเทโรเอฟซีและทางด้านรัตนชาติเนียมทงใสครับจึงทำให้ต้องทีมดึงตัวทางด้านฟาฮัดบิลังโรดครับในด่านจากเชียงใหม่ FC เข้ามาเสริมทัพในช่วงเลกที่2นะครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านฟาฮัดครับวัย 22 ปีครับเติบโตมาจากทีมของทางด้าน BGCFC ในไทยลีก 4 เดิมในฤดูกาล 2018 ครับก็จะย้ายเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่ของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาล 2019 และเป็นส่วนหนึ่งของทีมในชุดที่คว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกของสโมสรในฤดูกาล 2020 หลังจากนั้นครับก็ได้มีโอกาสย้ายไปร่วมทีมเชียงใหม่ FC ในเลกแรกของศึกเกม110แชมเปี้ยนชิพ 2021 ก่อนกลับคืนสู่ถิ่น BG Stadium อีกครั้งในปี 2021 เลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ประเด็นของทีมชาติครับเมื่อประเด็นของทีมชาติอินโดนีเซียวันนี้ครับกลุ่มนักธุรกิจของทางด้านอินโดนีเซียเตรียมที่จะมอบเงินอัดฉีดให้กับทางด้านสมาคมลูกหนังของทางด้านอินโดนีเซีย 5 ล้านรูปีครับหลังทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงซูซูกิครับ 2020 และยืนยันครับว่าจะบวกเงินเพิ่มอีก 1,000 ล้านหากเผด็จศึกโค่นทีมชาติไทยและสู่บัลลังก์แชมป์อาเซียนครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชาติได้สำเร็จเลยครับอย่างไรก็ตามครับเว็บไซต์หลักของสโมสรกีฬาฟุตบอลอินโดนีเซียครับได้ตีข่าวฮืองาครับหลังจากที่ทางด้านกีลังวิทยาปรามานาครับเจ้าของธุรกิจชื่อดังของทางด้าน J99 ได้เดินทางมามอบเงินอัดฉีดจำนวน500ล้านรูปีครับหรือประมาณ 1,200,000 บาทไทยครับให้กับนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชของทัพทางด้านการูด้าหลังสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลของทางด้านซูซูกิครับ 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ได้สำเร็จเลยครับโดยทางของทางด้านกีฬาครับได้ออกมายอมรับเช่นกันครับว่าไม่เพียงแต่เป็นความภาคภูมิใจเท่านั้นแต่ผู้เล่นรวมถึงโค้ชและเจ้าหน้าที่ของทีมชาติอินโดนีเซียสามารถรวมใจและสามัคคีกันเพื่อต่อสู้ด้วยความรักชาติอย่างสูงส่งดังนั้นครับพวกเขาจึงสมควรได้รับการชื่นชมสำหรับการต่อสู้ของพวกเขาและต้องได้รับการสนับสนุนร่วมกันต่อไปเพื่อที่จะพวกเขาจะได้แชมป์เอฟเอคัพในครั้งนี้แหละครับและขณะเดียวกันครับทางด้านยูนุสนูซีครับเลขาธิการของทางด้านสมาคมลูกหนังอินโดนีเซียครับก็ได้ออกมายอมรับเช่นกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าต้องขอขอบคุณทางด้านกีฬาครับที่มามอบโบนัสให้กับทีมชาติอินโดนีเซียผมจะนำเงินจำนวนนี้เดินทางไปสิงคโปร์เพื่อจะมอบเงินเดือนให้กับนักเตะของเราด้วยครับซึ่งปีนี้เป็นนักฟุตบอลของเราจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างมากเชื่อว่าทีมงานทุกคนจะทำงานหนักเพื่อมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับแฟนบอลชาวอินโดนีเซียในการเริ่มต้นปี 2022 เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับเจ้าของกลุ่มธุรกิจชื่อดังของ J99 ครับเตรียมพร้อมอัดฉีดเพิ่มอีก 1,000 ล้านรูปีหรือประมาณทั้งหมดทั้ง 2,400,000 บาทไทยครับหากทางด้านพลพรรคของทางด้านอินโดนีเซียครับสามารถเอาชนะทีมชาติไทยและถลิงบัลลังก์แชมป์ของทางด้านซูซูกิครับ 2020 มาครองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมชาติอินโดนีเซียได้อย่างสำเร็จเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่หนองบัว พิชญ FC ครับกับทางด้านดาวยิงคนใหม่อย่างทางด้านบาร์รอส ทาร์เดลลี่ของหน้าชาวบราซิลครับซึ่งย้ายจากทางด้านซูบอน FC ทีมดังในเคลีกมาร่วมทัพพญาไก่ชนหนองบัว พิชญ FC ในช่วงลีกที่2ครับหลังพ้นระยะการกักตัว7วันตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นเจียบเลยครับโดยมีทางด้านผอ.กล่ำครับสโมสรเดินทางไปรับด้วยตัวเองเพื่อเดินทางไปยังสโมสรหนองบัว พิชญ FC ก่อนที่จะเตรียมตัวลงสนามร่วมฝึกซ้อมกับผู้ร่วมทีมต่อไปซึ่งทางสโมสรครับจะมีการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องไม่มีการปล่อยพักในช่วงเทศกาลปีใหม่แต่อย่างใดเลยครับอย่างไรก็ตามครับขณะเดียวกันครับทางผู้สื่อข่าวของฟุตบอลสยามกีฬาครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้สอบถามไปยังโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลถึงเรื่องของตัวผู้เล่นว่ายังมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกหรือไม่ครับก็ได้รับคำตอบว่าทางสโมสรยังไม่ปิดโอกาสการเสริมทัพอย่างแน่นอนเพราะว่าตลอดยังไม่ปิดครับแต่ต้องดูเรื่องของความเหมาะสมภายในทีมก่อนว่าก่อนตลาดปิดเรายังขาดส่วนไหนที่จะต้องเติมเต็มให้แข็งแกร่งกว่าเดิมหรือไม่ในช่วงลีกที่2นะครับและสำหรับทีมหนองบัว พิชญ FC ครับจบอันดับเลขแรกในหลังอยู่อันดับที่8ของตาราง15 นัดมี 21 คะแนนครับโดยจะมีโปรแกรมการแข่งขันลีกที่2นัดแรกในวันเสาร์ที่8 มกราคมออกไปเยือนสมุทรปราการซิตี้เวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับถือเป็นข่าวดีของแฟนเคียวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ครับหลังเจริญศักดิ์วงกรไม่ต้องใช้ไม้ค้ำช่วยพยุงเดินแล้วครับและมีสิทธิ์คัมแบ็กช่วยทีมท้ายเลกที่2นะครับโดยหลังจากที่เจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรครับปีกขวาความเร็วสูงของทัพเคียวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ได้รับประการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกเข่าด้านขวาฉีกครับจนต้องเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่นาทีที่ 34 ในเกมไทยลีกฤดูกาล 2021 ที่เปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC 2-1 เมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาครับและทั้งนี้ครับเข้ารับการผ่าตัดและคาดว่าต้องใช้เวลาพักฟื้นอีกประมาณ 4-6 เดือน จึงจะสามารถกลับมาเริ่มฝึกซ้อมได้ครั้งจนทำให้เจ้าตัวพลาดร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำศึกของทางด้านซูซูกิคัพ 2020 แหละครับล่าสุดครับทางสโมสรสมุทรปราการซิตี้ครับได้มีการเปิดเผยภาพของทางด้านเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรสวมรองเท้าผ้าใบอยู่ในสนามฝึกซ้อมครับโดยไม่ต้องใช้ไม้ค้ำพยุงเดินแล้วครับนับว่าเป็นข่าวดีที่เจ้าเทครับสามารถฟื้นตัวจากการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วทำให้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ว่ามีระยะการแข่งขันไทยลีกในช่วงลีกที่ 2 ที่มีอีก 4 เดือนกว่าครับแฟนบอลเคียวสมุทรมีสิทธิ์ที่จะได้เห็นเจริญศักดิ์วงกรกลับมาลงสนามในช่วงท้ายลีกที่ 2 ก็เป็นไปได้แหละครับ และสำหรับทีมสมุทรปราการซิตี้ครับหลังจบเลกแรกได้มีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนจากทางด้านอิชิที่ย้ายไปคุมบุรีรัมย์มาเป็นทางด้านยาซุชิโยชิดะและมีโปรแกรมการแข่งขันของเลกที่ 2 ด้วยครับในวันเสาร์ที่ 8 มกราคมจะเปิดบ้านรับการเยือนของทีมหนองบัว พิชญ FC ที่เพิ่งเสริมอดีตแข้งเก่าอย่างทางด้านบาร์รอส ทาร์เดลลี่เข้ามาอีกด้วยแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ